มันตามแม่มันหมด
ครับจริงๆแล้วนะครับ เมื่อนี้เนี่ยบ่ได้ใช้อย่างมาแต่เอามาเอามาเยี่ยมลุงนั่นน้ำนะ เพราะว่ามันเที่ยวเข้าเที่ยวออกเนาะลุงนั่นเข้าไปใกล้ๆมันหน่อย เข้าไปใกล้ๆรถหน่อย นี่เพราะว่า รถคันนี้นะครับผมได้พาไปขนอิฐหินปูนทรายนะครับนี่ยังเหลืออยู่เลยเลยครับนี่ นี่ทรายทรายนี้ได้มาจากนายกวิชิตไตรสรกุลนะครับกับหินนี่
ผมว่าจะเทฟุตบาทรอบ
อ่านี่
ที่ฟุตบาทรอบ
บอ
โมเดลของเรานี่
คือท่านผมไปขอท่านท่านก็บอกว่าไปเอาเลยใจบุญนะครับไม่ใช่เพราะ อ่าของ ลุงนันนะครับก็มีอีกคนคนหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมอยู่เป็นผู้หญิงนะครับซึ่งเป็นคนพิการ ได้ไปขอขอท่านก็เอาให้นะครับท่านนายกวิชิตไตรสรกุลนะครับ ท่านเป็นผู้ให้ประชาชนมากมายเลยนะครับนี่ ครั้งหนึ่งก็เคยได้มาช่วยเหลือลุงนันด้วยผมก็ได้ไปขอขอท่านก็เอาให้นะครับผม นี่ผมก็ใช้รถหกล้อของผมขนมานะครับทั้งหินทั้งทราย ก็เอาเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีทางเข้าอยู่ตรงโน้นก็เลยไป ฝากไว้นะครับที่คนหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะขนเข้ามาไม่ได้ต้องใช้รถคันนี้นะครับขนเข้ามา ครับอุปกรณ์ต่างๆเครื่องก่อสร้างนะครับได้ขนเข้ามาได้สร้างบ้านหลังนี้ให้ลุงนันจนเสร็จนะครับ ลุงนันไปยืนอยู่ที่บ้านหน่อย อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน นี่นะครับบ้านลุงนันนะครับ ที่ทำช่วยกันทำ นะครับหลายๆคนที่มาช่วยกันทำจน เกิดความสำเร็จนะครับ จนลุงนันทุกวันนี้ลุงนันได้นอนฟังฝนนะครับ แต่ก่อนนี่ลุงนันนี่ ฝนพอฝนตกนี่แกบอกว่าเป็นที่นอนอะไรนะที่นอนลิงหมูอย่างเกาะ
ชะนีใหญ่กว่าชะนีใหญ่
อาจจะใหญ่ขว <laughs> เพราะว่า
ชะนีใหญ่กว่าเหรอครับ
อ่าฝนตกมันก็ย้ายไปครับนี่ตอนนี้นี่สบายเลยครับนี่ สำหรับสังกะสีที่อยู่ด้านบนเนี่ย ก็ อ่าเสเอกนะครับลูกชายของ เอ่อเจ้าของบริษัท เอส บี นะครับป่าสมบูรณ์นะครับป่าสมบูรณ์นะครับได้มอบมาให้นะครับต้องขอบคุณเสเอกด้วยนะครับที่มีส่วนร่วมสร้างบ้านหลังนี้ให้กับลุงนันนะครับ นี่แกก็ได้อยู่คุมแดดคุมฝนแบบสบายๆเลย นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่ช่วยกันบริจาคสิ่งของมา ได้มาช่วยกันลุงนัน ฝนตกเก็บที่นอนลุงนันนั่นผ้าห่ม ฝนตกแล้ว เป็นยังไงในบ้าน โอ้นี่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 สบาย นี่นี่ครับ นี่นี่ แกก็มีที่นอนมีที่ดูทีวีแล้วก็มีห้องน้ำนะครับตรงนั้น นี่แกอยู่แบบสบายเลยนะครับนี่ นี่ถึงมันจะเป็นสังกะสีเก่านะครับ แต่มันก็
เข้าล่างแล้วนะ
อยู่ได้นะครับ อยู่ได้นี่สบายสบายเลย นี่ นี่คือที่นอน ครับที่แกอยู่อยู่คนเดียวนะครับ นี่ห้องน้ำสบายแต่ก่อนเนี่ย เวลาฝนตกเวลาปวดขี้นี่ไม่ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดลุงนั้น
มันมืด
อ๋อโอ้คิดว่าเปิดทีวีไม่ต้องเปิด นะครับ
หัวผมไม่กล้าเปิดที
ก่อนนี่ลำบากนะครับ เวลาฝนตกฝนอะไรนี่ กว่าจะ โอ้โหมันลำบากมากนะครับถ้าไม่มีห้องน้ำเนี่ย นี่แกก็อยู่ของแกแบบ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีความสุขแล้วนะครับเวลาฝนมาก็สบาย นะครับเวลา ลมหนาวมาก็มีนะครับ ที่กั้นนะครับ สบายใจเนาะลูกนั้นเนาะ
ครับครับ
ครับผมทีนี้ก็ไปดูคุณบุษรินนะครับไปทำอาหาร นี่ กำลังสับอยู่ ต้ม เอาข่าใช่แล้วบอกข่า
แล้ว
อ๋อนี่ นะ ทำกินเองนี่แหละครับมาทำกินนี่แหละ ทำทุกครั้งแกก็กินนิดเดียว นะครับแกกินข้าวไม่อร่อยนะครับแกมีโรคประจำตัวของแกนะครับ ซึ่งโรคนี้นะครับเป็นโรคหืด หืดหืดโรคหืดหอบนะครับ น้องชายผมก็เป็นนะครับลำบากมากเลยตอนเด็กๆเนี่ย น้องชายผมเป็นนี่
ที่ข้างล่างหวยผมเลยซื้อนี่
อ๋อ
ก็โอเคเนาะ
เขาเรียกถาดหลุม
สารหลุม
ถาดหลุมโรงพยาบาลเขาใช้กันไม่ยากเราเคยเตรียมมาเบิดแล้วถ้วยบงท่วงแกงนั่น
บ่บ่ไม่เจ้าของหรอก
อ่า
เอาไว้ผู้หมวดเบิ้งซื่นนะ
อ๋อ นี่ ความเป็นอยู่
ว่าผมใส่แบบนี้อยู่ผู้เดียว
ครับอยู่คนเดียว
ใช่แบบนี้
แกงก็แซ่หั่นเข่าก็แซ่หั่นได้สบาย
มันจังว่าได้ล่างหวย ครับ
ถ้าทหารเขาเรียกถาดหลุม นี่
กินเมื่อนี้ก็ขั้นไปบุรหด
แมนแมนแมนนี่เห็นไหม
เวลาล่างมันก็ถือไปไง
แกก่อนนี่แกไม่มีอะไรเลยนะครับลำบากมากเลย
บ่ได้มีหลายแนว มีจะบวงก็นั่นเท่านั้น
ตามที่เห็นนั่นแหละครับ ที่ผมถ่ายลงเบื้องต้นนะครับ ก็ลำบากจริงๆนะครับ โอ้นี่ไก่ที่เราจะต้มนะครับกินไม่หมดหรอกยังไงก็กินไม่หมด ยังไงก็ แบ่งไว้ให้แกกินอีกนะครับ นี่ไก่แกย่างตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยผมสั่งมานะครับเกือบไหม้เลยนะครับ แต่มันก็สุกสุกล้านเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้นะ สุกจริงๆ สุกจนจะไหม้นั่นแหละครับ เอ๊ต้มไก่ต้มไก่พี่น้องเอ้ย ครัว ครัวบุตรสรินนะครับ ทำกินเองนะครับทำกินเอง ภาพรวมนะครับที่แกอยู่ ภาพกว้างๆนะครับ
ใส่พริกนิดหนึ่งไหมใส่พริกสักสองเม็ด
ทำเลยไม่ต้องมาถาม
ไม่ไม่ไม่จะกินไม่ได้เปล่า
กินได้แกกินได้
พริกสักสองเม็ดนะ
สามสี่เม็ดก็ได้
มีรสชาตินิดนึง
มันไม่เผ็ดมันไม่ไหนมันมันมันนั่นนะ ตำตำตำใส่เลย
โขกๆอ่ะ
เออโขกโขกหน่อย มันไม่เผ็ดมันคาวเลยไก่นะ
อ้าวเครื่องกินไม่ขาวหรอก
นี่ภาพรวมนะครับ โอ้ผมก็มาเห็นแล้วก็สบายใจ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นนะครับนี่ต้นกระดนนะครับอยู่ข้างหน้า นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับเนี่ยก็ต้นตะกบนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ผมบอกว่าอนุรักษ์เอาไว้นะครับเวลาอยู่มันก็จะได้สบายนะครับ เย็นสบายครับเย็นสบายอยู่ที่นี่แกก็อยู่ของแก นี่
สังกะสี มันก็บอกว่าอะไรอยู่ก็อยู่ได้แต่ว่า มันมีมีปัญหามีข้อแม้อยู่สังกะสี
ว่า
มันให้ความอบอุ่นมาผมเป็นปีแล้ว
อ่า
เจ้าของมันมา
ใครล่ะ
เจ้าของสังกะสี
ใครล่ะ
ผมจะรู้จักซื้อมัน
ผู้ใดเจ้าของสังกะสี
ควรผมเกียบตาย
เป็นผู้ใด
ผมหมดไปสังกะสีไปมา
โห จู้บนพุ่น
ลูกบนอะไรเจ้าของมัน เฮี้ยน เอาตัวมันเฮี้ยน
เอา อ๋อ
หลอกผมก็เว้นกันหลอก
เอา มาสร้างเว้าไทว่าเดี๋ยว
ผู้จังผมกับพันบ่ยาน
เออ มันเป็นจังไดคือว่ามันเป็นผีหลอกมา
เดี๋ยวผมหอบก่อน
เอาหอบ
ว่าฝนขึ้นมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
เออเออเออ
คือฟ้าคือฝนเปลี่ยน
อืม
ร้อน
ที่แรกนะ มือแรกมือแรกผมก็นอนมือแรกเนาะ
อ่า
ไฟแดงหินหินเข้าไปทั้งหน้าต่าง
ห่วย
เข้าไปทั้ง
ก็บอก
ไฟแดงๆนะผมว่ามันไม่ยิงหอย
เออ เออ
เข้ามาตะกบเนี่ยไฟน่ะ
อ่า นี่คือเรื่อง
ไปละ
สยดสยองของแกนะครับ
ผมก็เลยถือว่าไม่ยิงหอย ก็แล้วกันไปละ
อ่า
หลังๆมาวันนี้ ผมปีนหน้าต่างบ่สนิท
ทั้งเล่าทั้งหอบนะครับ
ย่านมันตก หน้าต่างลักเปิดออก
อ่า
ปิดบ่ใส่ลูกกร
อ่า
ประมาณนี้
เขามาให้โชค
ดึงมือยกยกยก
อ่า
ดึงมือ
แต่อะไรวะ
ดึงจนผมหมูเมียเราก็นอนรับน่ะ
อ่า
ผมเมียก็ จะมาลักเต็งนี่จะถึงโดดต้องออก
เออ
บ่เห็นคน
นอนสบายเกินไป
นี่ฟังแกเล่าไปผมก็ขนหัวลุกอยู่นะครับ
ว้ายไปหาญาติ แล้วก็เลี้ยวกันไป
<laughs> อ่า
ผมก็รู้อยู่แล้วว่าไหนไปไหนเพราะคนยิงมันลุก
อ่า
บ้านนี่ เมื่อรุ่นมาเนี่ย เมื่อรุ่นมาอีกผมลุกขึ้นมาย่ำขึ้น
อืม
ไฟขึ้นจากหมองผมนอนนั่นละ
อ่า
ไฟเหลืองทอกระปั้นมองขึ้นมาง่อยอยู่หลังคา
อ่า
โมเมนต์ง่อยอยู่คือง่อยอยู่หมอง หลอดไฟ
อืม
ผมก็สายไฟผมน้ำเนี่ยไฟผมแบบ สายน้ำปั๊บ แสงมองนั่นมองมีแสงเขียวๆแล่นกูจูกูจูขึ้นหลังคาเครื่องเครื่องเครื่องขึ้นก็กระดุน
เออเออ เออ
ก็เลยมาสอกเบิ่งร่างยานี่อย่าง
อืม
เพราะว่าร่างยาของผมนั่นมันซอกทั้งหัวผมกูกินกูกินกับร่างยา
อืม
แต่ว่าเสียงหนูคือสิซอกคือเสียงคนเดียว
อืม
เหรียญนั่น เหรียญเขาเอาก้อนลงฝากผมลูกเอาเมื่อวานได้หันไว้
โอ
ผมก็เลยเอาเหรียญนั่นหนี
้ อืม
ว่ามันทีแล้ว ว่ามันเป็นน้ำเหรียญนั่นล่ะ